ตำทุเรียนจ้า ไม่เคยกินมาก่อนเลยส้มตำทุเรียนอยากรู้ว่ามันจะเข้ากันแค่ไหนเดี๋ยวมากินกันจ้า น้ำปลาร้าจะบอกว่าน้ำยำส้มตำร้านนี้จะข้นมากๆข้นแบบคักๆตำสตรอเบอรี่ค่ะ อันนี้ชอบมากให้ยืนหนึ่ง number one มาค่ะเร็วๆเว้ย อืม ดีตำปูกระตอยกินได้ทั้งตัวเลยอร่อยเว้ย อืม เคี้ยวดีๆนะระวังมันแทงด้วย
รีรีนูรีรีนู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 รี ร่อยร่อยเว้ย
เฮ้เพื่อนๆสวัสดีค่ะกลับมาพบกับหนูหรี่อีกแล้วนะคะรีรีนูรีรีนูรีทุกคนวันนี้เราก็อยู่บ้านกันเหมือนเดิมนะคะก็กักตัวไม่ไปไหนนะคะแล้วก็ไม่ไปหาใครด้วยนะคะวันนี้นะคะเราสั่งอาหารมากินเหมือนเดิมค่ะซึ่งตอนนี้ก็คืออย่างที่รู้นะคะว่าไม่สามารถนั่งกินที่ร้านได้ถ้าเกิดว่าไปร้านก็ต้องสั่งกลับกินบ้านอยู่ดีนะคะวันนี้ค่ะหนูหรี่สั่งร้านยำร้านนึงมาบอกเลยว่าร้านนี้เคยไปถ่ายแล้วกับเอมี่ครั้งล่าสุดก็คือร้านครกอร่อยอยู่แถวเอ่อห้วยขวางประชาราษฎร์บำเพ็ญนะคะซึ่งช่วงนี้ก็คือสั่งเดลิเวอรี่มากินได้ก็คือสั่งผ่าน ไลน์ แอดของร้าน ไอ จี ร้านหรือว่า GrabFood อะไรต่างๆก็น่าจะมีนะเดี๋ยวขึ้นข้อมูลต่างๆให้นะคะแต่ว่าบอกเลยว่าร้านนี้เนี่ยอะไรที่เด็ดที่สุดรู้ไหมตำสตรอเบอรี่ตำทุเรียนตำมังคุดร้านนี้เนี่ยเน้นไปทางแบบส้มตำคืออร่อยมากจริงเพราะว่าน้ำปลาร้าเขาบอกว่าเป็นน้ำปลาร้าผีบอกนะคะโอเคเดี๋ยวเรามากินกันดีกว่าค่ะทุกคนนี่เลยก็สั่งมาก็จะได้มาเป็นแบบนี้นะคะเดี๋ยวเราจะจัดใส่จานกันเนาะอันนี้ก็คือเป็นตำสละทุกคนแบบปลาร้าแล้วก็ไม่ปลาร้านี่เลยข้อมูลร้านครกอร่อยนะคะ นี่ ไลน์ แอด ไอ จี Facebook ตามนี้เลยนะจ๊ะครกอร่อยร่อยจริงๆร่อยจริงๆนะช็อตเด็ดของเราคือนี่กลางถุงหน่อยตำทุเรียนจ้าไม่เคยกินมาก่อนเลยส้มตำทุเรียนอยากรู้ว่ามันจะเข้ากันแค่ไหนเดี๋ยวมากินกันจ้าจัดใส่จานเดี๋ยวจ้าข้าวอะไรอย่าลืมทำไรคะกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้หนูหรี่ด้วยค่ะแล้วก็ดูแลสุขภาพด้วยนะคะทุกคนค่ะเป็นห่วงค่ะ มาค่ะมากินกันดีกว่าค่ะนี่คือเมนูต่างๆที่เราสั่งมานะคะมีตำมังคุดนะคะเป็นตำสตรอเบอรี่ตำลูกสละนะคะตำปูกระตอยนี่เป็นแบบเขาเรียกว่าเป็น signature ของร้านเลยนะคะแล้วก็เป็นส้มตำเออเป็นยำต่างๆแล้วก็นี่สำคัญเลยยังไม่เคยกินเลยเป็นตำทุเรียนทุกคนอันนี้เป็นตำทุเรียนปลาร้านะคะเป็นครั้งแรกเลยที่ได้กินส้มตำทุเรียนนะคะแล้วก็เออเป็นพวกยำขนมจีนต่างๆแล้วก็คอหมูทอดข้าวมาเริ่มกินกันดีกว่าค่ะช่วงนี้อยู่บ้านก็คือสั่งกินบ้านอย่างเดียวเลยทุกคนก็คือคอนเทนต์ช่วงนี้ก็คือสั่งกินบ้านอย่างเดียวเลยแต่ถ้าเกิดว่ามีคอนเทนต์ที่แบบว่าออกไปกินข้างนอกเนี่ยแสดงว่าคลิปนั้นนะเป็นคลิปที่อะไรคะนักเรียนเป็นคลิปที่คุณครูถ่ายไว้ก่อนแล้วแต่ยังไม่ได้ลงนะคะนักเรียนอ่ะเริ่มตั้งแต่นี้ก่อนเลยสิ่งที่ฉันแบบยังไม่เคยกินมาก่อนของร้านนี้เป็นตำทุเรียนน้ำปลาร้าจะบอกว่าน้ำยำส้มตำร้านนี้จะข้นมากๆข้นแบบคักๆแล้วทุเรียนคือแบบน่าจะกรอบอะมาค่ะ อืมโอ้ดีว่ะไม่คิดว่ามันจะเข้านะทุเรียนมันจะมันๆนะทุกคนแล้วก็เนื้อมันจะหวานๆใช่ไหมเจอกับน้ำตำที่แบบเข้มข้นเหมือนแบบใส่น้ำเปล่าเพิ่มอีกสองสองขวดก็ยังแบบไม่จืดอ่ะ อืมปลาร้าที่เนี่ยกินมาแปลกสุดมันจะมีความแบบเป็นผงๆอะไรสักอย่างเหมือนใส่ข้าวคั่วแต่ไม่แน่ใจว่าใส่หรือเปล่าแต่เข้ากันมากมาที่นี้ดีกว่าทุกคนตำสตรอเบอรี่อันนี้ชอบมากให้ยืนหนึ่ง number one นะน้องนะของร้านนี้เลย มาค่ะร่อยๆเว้ย อืมแนะนำนะถ้ากินตำสตรอเบอรี่ร้านนี้ให้สั่งเป็นแบบไม่ปลาร้าจะอร่อยกว่าแบบปลาร้าเพราะว่าสตรอเบอรี่เขาจะเปรี้ยวเปรี้ยวหวานหวานใช่ไหมแล้วก็มันเหมือนเรากินตำผลไม้ทุกคนเวลาเรากินตำผลไม้เนี่ยถ้าเราไม่ใส่น้ำปลาร้ามันจะอร่อยกว่าแบบใส่ปลาร้าในความรู้สึกนะเอาอีกคำร้อยนะนี่น้ำตำแบบนี้เขาจะหวานหวานทุกคน อืมฮอกดีมันสดชื่นนะทุกคนอีกอย่างหนึ่งวันนี้คือจะเน้นแบบสั่งแบบตำผลไม้มาเยอะมากทุกคนสังเกตไหมสลัดก็อร่อยสลัดของเขานะคะแนะนำว่าสั่งแบบปลาร้ามาอร่อย อืมสลัดหวานมากรอบนี้หวานเลยอ่ะไม่มีความเปรี้ยวเลยสลัดรอบนี้คือแบบมันชุ่มฉ่ำในหัวใจอ่ะอืมเขาแกะเม็ดออกแล้วด้วยนะโดยการใช้ปากแกะ <laughs> ไม่ใช่เขาแกะโดยการโดยการใช้การคว้านด้วยมีดนะคะทุกคน อืม อีกหนึ่งอย่างตำปูกระตอย ก็คือกินเข้าไปเลยทุกคนเพราะมันจะกรอบมากกินได้ทั้งตัวเลยอร่อยวะ อืม อืม เคี้ยวดีๆนะระวังมันแทงด้วยน้ำตำดีมากเลยอ่ะนัวมากคือเราไม่ได้เผ็ดเกินอ่ะทุกคนกำลังร้อยอะค่ะนี่เป็นตำมังคุดน้ำปลาร้าคือดูสิข้นแบบคักๆอ่ะ อืมอันนี้เขาจะใส่แบบมังคุดแบบหวานๆเปรี้ยวๆความรู้สึกเดียวกับกินสตรอเบอรี่แต่ว่าเป็นการแบบใส่ปลาร้าเข้าไปด้วยพวกตำผลไม้พวกนี้มันจะทำให้รู้สึกแบบสดชื่นทุกคน นี่ถ้าเกิดว่าใครตื่นเช้ามากินตั้งแต่ตอนเช้าอ่ะสดชื่นมากตื่นนอนนะคะ <laughs> กลับมาที่ทุเรียนทุกคนอร่อยมากทุเรียนคือกินเฉยๆว่าอร่อยแล้วนะทำเป็นส้มตำก็อร่อยไม่คิดว่ามันจะอร่อยขนาดนี้คือเขาปรุงแบบนัวดีอะชอบ อืมแล้วปลาร้าร้านนี้คือแบบนึกไม่ออกจริงๆว่าเขาใส่อะไรแบบเป็นสูตรของเขาแล้วเขาเคยเล่าให้ฟังตอนที่ไปครั้งก่อนบอกว่าเป็นสูตรปลาร้าแบบผีบอกผีมาเข้าฝันแม่เขาแล้วแม่เขามาทำน้ำปลาร้าสูตรนี้เนี่ยเชื่อไม่เชื่อก็แล้วแต่วิจารณญาณในการรับชมนะคะอุ้ยอุ้ยลืมไปร้านนี้อันนี้อร่อยแกงอันเนี้ยแกงเห็ดอร่อยมากคือเข้มข้นนะทุกคนดูเนี่ยให้แบบว่าเยอะมากเลยให้ให้ ฟักทองเนี่ยอย่างที่บอกว่าปลาร้าเขานัวแบบข้นแบบอย่างที่เห็นน่ะเรามาทำแกงเห็ดแบบเนี้ย อืมแต่บอกไว้ก่อนนะว่าปลาร้าร้านเนี้ยจะแปลกจากร้านอื่นจริงๆนะใครที่ชอบก็คืออาจจะชอบไปเลยแต่ใครที่แบบว่าไม่ชินอาจจะไม่ชอบก็ได้ก็แล้วแต่แต่ว่าเนี่ยก็คือเปิดใจแบบกินแบบหลากหลายสไตล์แต่ก็ก็ถือว่าโอเคมาก นี่ทุกคนมันแก้ว ร้อย ขึ้นขมูกกระสังเลยขยับสองคำสดน้ำต้มแซ่บทุกคนต้มแซ่บกระดูกหมูอ่อนร้านเนี้ยเน้นความข้นนะขนาดต้มแซ่บน้ำยังข้นเลยอ่ะ อืมเปรี้ยวเค็มเผ็ดสะใจมากต้มแซ่บอร่อยมากใครมีร้านไหนแนะนำนะคะที่หนูยังไม่เคยแบบว่ากินหรือว่าลองอยากให้สั่งมาลองกินก็แนะนำมาเลยหรือว่าช่วงนี้นะใครเปิดร้านอาหารร้านอะไรที่แบบว่าขายไม่ได้ขายไม่ดียังไงก็ลอง inbox เพจหนูหรี่มานะคะเดี๋ยวถ้าเกิดว่าน่ากินน่าสนใจดูน่าอร่อยเดี๋ยวอาจจะแบบช่วยรีวิวให้นะคะของแฟนคลับเนาะโอเคเดี๋ยวขอตัวนั่งกินต่อนะคะแล้วเดี๋ยวมาเจอท้ายคลิปจ้า ทุกคนแล้วก็นี่จ้าเมื่อกี้ลืมกินให้ดูตอนแรกนึกว่าเป็นยำขนมจีนนะคะจริงๆแล้วมันคือเมี่ยงปลาทีนะคะ <laughs> เมี่ยงปลาทูค่ะมาเดี๋ยวทำให้กินหนึ่งคำปลาทูคือแบบ ตัวนี้ทุกคนเลยนี่อุ้ยนึกว่าหมอนปลาทูใหญ่เท่าหมอนปลาทูเลยนี่ตอแหลไหมตอแหล <laughs> แล้วก็เราใส่ไปในแบบผักเมี่ยงนะคะแล้วก็ขนมจีนนิดนึง
ตามด้วยพริกนะคะ ใส่ถั่วไปนิดนึง มีตะไคร้ร้านนี้ก็จะมีแบบตะไคร้แล้วก็มีหอมใส่หอมไปอย่างนี้ แล้วก็น้ำจิ้มก็จะมาแบบสองแบบนะคะ น้ำจิ้มถั่วแบบหวานๆนะคะ กับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ
อุ้ยน่ากินมาเลยห่อไม่มิดเลยจ้าเพราะเราใส่เยอะเกิน มาจ้า อืม อืม โอเคทุกคนช่วงนี้ก็ดูแลสุขภาพด้วยนะคะเป็นห่วงแฟนคลับทุกคนเลยนะคะก็ไปไหนมาไหนก็อย่าลืมใส่แมสแล้วก็แอลกอฮอล์อุ้ยลืมเลยมีพวกนี้ด้วย แตงกวาถั่วชอบกินมากเวลากินส้มตำเนี่ยไม่กินในนี้ไม่ได้นะอืม แล้วเราก็ยังกินโค้กเหมือนเดิมจ้าบอกเลยว่าช่องหนูหรี่เนี่ยกินแต่โค้กอย่างเดียวนะคะ โอเคถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะคะถ้าเกิดว่าใครอยากกินตามนะคะก็เดี๋ยวขึ้นข้อมูลต่างๆให้นะคะนี่ Facebook อะไรต่างๆนะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าใครดูคลิปช่วงนี้นะคะก็ไม่สามารถไปกินที่ร้านได้เนาะแต่ว่าซื้อกลับไปกินที่บ้านได้หรือว่าสั่งออนไลน์ก็ได้นะคะคลิปนี้ก็ขอไปแล้วค่ะบ๊ายบายใครมีร้านไหนแนะนำก็ดีที่แบบว่า delivery แล้วอร่อยๆก็ inbox มาได้หรือว่าใครขายอยู่อยากให้ช่วยโปรโมทให้อยากช่วยให้แบบส่งมาให้หนูรีลองกินนะคะก็ติดต่อมาได้เดี๋ยวหนูรีจะขอคัดเลือกก่อนเพราะว่าคนติดต่อมาเยอะมากขออนุญาตคัดเลือกนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วค่ะบ๊ายบายรีรีนูรีรีนูรี
นูรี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  ร่อยร่อยเวอร์